เคยถูกถามไหมครับ หรือเคยถามใครไหม ว่าการแสดงหนังกับการแสดงละครเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง อืม น่าสนใจนะ บางคนเขาก็บอกว่ามันแตกต่างกัน แตกต่างกันมากเลย ตรงไหนรู้ไหม ก็ถ้าเป็นละครน่ะ มันก็ต้องเล่นใหญ่ เล่นชัด เล่นเคลียร์ เพราะอะไร ถ้าเป็นละครเวทีคนดูอยู่ไกลๆ ใช่ไหม คนดูนั่งอยู่ที่เดิม แล้วเราเล่นน้อยไม่ได้หรอก เราเล่นเต็มที่ เล่นเสียงก็ต้องดังขึ้น ทุกอย่างต้องใหญ่ขึ้น ท่าทางต้องใหญ่ขึ้น สีหน้าต้องใหญ่ขึ้น ทุกอย่างใหญ่หมด โอ้ โอ้นะครับ นี่คือเขามองเขาตอบว่าอย่างนั้นนะฮะ เอาแล้วเราเล่นเราก็เล่นหนังล่ะ เล่นหนังมันไม่ใหญ่ มันต้องเล่นน้อย เพราะมันมีกล้อง เลนส์ขนาดต่างๆ ภาพกว้าง ภาพไกล ภาพแคบ ก็แล้วแต่ขนาดภาพด้วยซ้ำนะ ถ้าจะเล่นหนังอ่ะ แต่สุดท้ายต้องเป็นธรรมชาติ ต้องง่ายๆ ต้องเรียบๆ ต้องแบบเก็บไว้ข้างในอะไรเงี้ย เขาพูดกันว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นคำตอบที่ดูเป็นวิชาการพอสมควรนะ มีเหตุมีผลนะ แล้วเราคิดยังไง เคยถามตัวเองไหม สำหรับพี่สืบ นักสืบเนี่ยมองว่ายังไงซะ การแสดงก็คือการแสดง มันไม่มีทางที่จะแตกต่างกันมากนักหรอกนะครับ สุดท้ายแล้วเป้าหมายการแสดงเราก็ต้องเป็นตัวละครใช่ไหม นะ เราต้องเล่นให้จริงถูกต้องไหมฮะ นะ ถ้าเล่นใหญ่แล้วไม่จริงก็จบ ถ้าเล่นน้อยไม่จริงก็แย่ ดังนั้น ถ้าจะถามว่ามันแตกต่างกันไหม มันแตกต่างโดยในแง่ที่ว่ามันวิธีการถ่ายวิธีการเล่าเรื่องวิธีการสื่อสารมากกว่า แต่จริงๆแล้วแก่นแท้การแสดงมันเหมือนกันเลย ก็คือเราต้องสวมบทบาทเป็นตัวละคร ทำการแทนตัวละคร คิดตัวละคร รู้สึกเหมือนตัวละคร ถ่ายทอดชีวิตของตัวละครออกมา ให้คนดูได้เห็น ใช่ไหมฮะ แล้วเขาจะรู้สึกร่วมอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็เข้าถึง แล้วก็ค้นพบความจริง แล้วสะท้อนชีวิตเขาผมเคยเห็นหนังเรื่องหนึ่งนะ โอ้โห ลูกชายเป็นนักแสดงผิวดำ เขาลูกชายเขาเนี่ยถูกจับติด ถูกจับ ถูกทหารจับไป แล้วเขาถูกจับขังคุก แล้วเขา เขาเกาะลูกกรงนะ เขาเกาะลูกกรงเป็นภาพ medium shot นะ เป็นภาพ medium shot นะครับ เขาเล่นแบบน้ำหูน้ำตาไหล แล้วพูดตะโกนเสียงดังแบบ เอาลูกกูมา มึง เอา เอาลูกกูมา ปล่อยลูกกู อย่าฆ่าลูกกู มึงจะทำยังไงก็ได้ กูยอมหมดทุกอย่างเลย น้ำหูน้ำตาไหล ผมเห็นน้ำลายกระเด็นเลยอะคือเขาไม่เล่นน้อยเลยนะ นี่ขนาดภาพมีเดียมนะครับ แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าการแสดงไม่ว่าหนังหรือละคร คุณจะเล่นใหญ่เล่นเล็ก เล่นยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับอะไรฮะ สถานการณ์ เรื่องราวเหตุผล ของฉากนั้นๆ ไม่ต้องพยายามบอกนี่เป็นแสดงหนังต้องเล่นน้อยๆ นี่เป็นแสดงละครต้องเล่นใหญ่ ไม่ใช่ครับ เข้าใจผิดหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ ละครทีวีมันก็มีกล้องเหมือนกันนะยกเว้นละครเวทีใช่ไหมคนดูนั่งที่เดียว แต่ละครเวทีมันก็มีจัดฉากจัดมุมมองให้คนดูเห็นบางทีตัวละครเคลื่อนเข้าหาคนดู บางทีตัวละครเดินออกจากคนดูก็เป็นภาพเล็กภาพภาพกว้างภาพแคบใช่ไหมบางทีตัวละครเดินวนคนดูนั่งอยู่ที่เดิมมันก็เป็นภาพหลากๆหลากหลายขนาดเหมือนกัน นะครับละครทีวีก็มีกล้องมีมุมต่างๆมีเลนส์ต่างๆเหมือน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 หนังเลยแล้วมันจะแตกต่างตรงไหนฮะ ยืนยันนะมันไม่แตกต่างหรอกครับ นะเราเล่นให้ถึงก็พอ เราทำให้ตัวละครมีชีวิตก็พอเราทำให้จริงก็พอเท่านั้นแหละครับ คือคำตอบ อย่าเชื่อพี่สืบนะ ไปคิดใคร่ครวญก่อน